โอเคครับ เช้านี้มาเจอกัน ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความเชื่อการกระทำความจริง นะครับ ถ้าดูจากข้อความแล้วมันอาจจะแบ่งเป็นสามท่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาขยายสามท่อนนี้ และอยากจะบอกว่าไอ้สามท่อนเนี้ยมันเกี่ยวข้องโยงใยยึดเหนี่ยวกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน เราลองมาแชร์แบ่งปันกันในความคิด อันแรกคือความเชื่อ ความเชื่อ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งเลยที่สำคัญสำหรับโลกนี้ อย่างเช่นศาสนา อย่างเช่นการสร้างสังคม วัฒนธรรมประเพณี หรืออื่นๆเลยนะฮะ มันเกิดจากความเชื่อก็ด้วยความกลัว เกิดจากความกลัวก็เกิดจากความไม่รู้นะครับ มันน่าจะมาตั้งแต่ผมคิดว่า เป็นหมื่นปีเนาะ เพราะว่าตามเท่าที่รู้เนี่ย ที่เราคิดว่าเผ่าพันธุ์ของคนทางวิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะเกิดจาก <coughs> เผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนเนี่ยมันก็น่าจะห้าหมื่นปี และผมเชื่อว่าความเชื่อเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย มันอาจจะวิวัฒน์มาจากสัญชาตญาณ แล้วพอเรามีความคิดมีสังคมเกาะกลุ่มกันมากขึ้น เกิดความยึดโยงแล้วก็วุ่นวาย เมื่อมีคนเริ่มจากสองขึ้นไป ความวุ่นวายมันก็เกิด ขนาดอยู่คนเดียวบางทีเรายังเถียงกับตัวเองเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อมันมีหลายคนเป็นหมู่คณะ มันต้องมีอะไรมา ตั้งกฎกติกา แล้วเมื่อเราไม่รู้อะไรเรากลัว มันก็ต้องสร้างอะไรขึ้นมาเป็นเกราะป้องกัน อันนั้นแหละที่ผมคิดว่ามันคือคำว่าความเชื่อ แล้วไอ้ความเชื่อตัวเนี้ยมันไม่ได้มีเฉพาะจุดเริ่มต้นอย่างเดียว มันยังมีเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราตลอดเวลา ความเชื่อในทุกการกระทำ ความเชื่อในเรื่อง ตั้งแต่เชื่อว่าควรจะทำยังไง ตื่นกี่โมง กินอะไร ออกกำลังกายยังไง ความเชื่อที่จะแต่งตัว ความเชื่อที่จะเลือกอาชีพ ความเชื่อที่จะนู่นนี่นั่น มีทรัพย์สิน เลือกสิ่งของมากมาย เกิดจากความเชื่อนะครับ ตอนนี้ต่อมาเรื่องการกระทำ ถามว่ามันยึดโยงยังไงแน่นอน ไอ้บ่อเกิดของการกระทำเนี่ย ผมเชื่อว่าเกินครึ่ง นะฮะ ส่วนหนึ่งมาจากความเชื่อ อีกส่วนหนึ่งโอเคมันอาจจะมาจากสัญชาตญาณ อาจจะมาจาก เอ่ออะไรสักอย่างที่มันประกอบกันเข้ามา แต่ผมย้ำว่าผมมั่นใจว่า ไอ้การกระทำของเราเนี่ยเกิดจากความเชื่อ นะฮะของเราเกินครึ่งหนึ่ง และความเชื่อก่อนจะเป็นของเรา บางทีมันก็เกิดจากการเชื่อคนอื่นหรือสิ่งอื่นเข้ามาประกอบกันนะครับ เกิดเป็นการกระทำ และการกระทำที่เรามีความเชื่อแล้ว เรากระทำแล้ว แล้วก็ทำออกผลออกมาเนี่ย มันก็จะสุดท้ายก็คือที่จะมาแชร์ก็คือเรื่องความจริง มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เรามีความเชื่ออย่างนึง เรากระทำแบบนั้น แล้วเราคิดว่าผลมันจะเป็นสิ่งที่เราเชื่อ แต่มันอาจจะไม่ใช่ หรือในบางเหตุการณ์ก็ใช่ มันจะสลับปะปนกันไปในชีวิตเรา จนบางครั้งเราแยกไม่ออก ว่าเรายังเหมาะสมที่จะเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อตอนนี้อยู่ไหม เพราะไอ้ความเชื่อเนี่ยที่บอกว่ามันผลักดันให้เกิดการกระทำ และความจริงมันก็จะมาทีหลังเสมอ ส่วนในความจริงเนี่ยบางทีผลของการกระทำกว่าจะออก มันอาจจะใช้ระยะเวลานานมากๆ บางครั้งนานจนเราลืม หรือบางครั้งนานจนเราลืมความเชื่อลืมการกระทำของตัวเองไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่ามันจะเรียงยึดโยงกันแบบนี้ ก็คือเริ่มจากความเชื่อ เชื่อในสิ่งนี้เราก็ทำในสิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งที่เราทำไปมันเกิดความจริงขึ้นมา ซึ่งความจริงย้ำว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเชื่อของเรา ฉะนั้นถ้าเรารู้พบกรอบตรงนี้ เราก็ต้องเผื่อใจไว้ว่าไอ้ความเชื่อของเรา มันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่อยากจะมาแบ่งปันแชร์ และแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็มาจากคุยกับลูกชายนะครับ ถึงเรื่องหนังเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องดูนที่เขาไปดูมา ผมจะสปอยไหมนิดนึง ไม่ไม่สปอย มันเป็นเรื่องพูดคร่าวๆแล้วกัน ในระหว่างที่เขาเล่าเรื่องดูนว่าพล็อตเรื่องหรือการดำเนินเรื่องเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยแบ่งปันกับเขากับลูกชายแชร์เรื่อง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปด้วย เพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับความเชื่อแล้วการกระทำกับความจริงที่มันมีผลที่แตกต่าง แต่ทั้งสองเรื่องเนี่ยมีความเหมือนกันก็คือเริ่มจากความเชื่อนะฮะว่าเราเชื่อสิ่งนี้และเราเชื่อว่าไอ้สิ่งนี้มันจะพาเราไปจุดที่ดีนะครับ แล้วพอเรามีความเชื่อในหนังสองเรื่องนะที่เราคุยกัน แล้วก็มาทำให้เราเกิดการกระทำที่ตั้งใจมุ่งมั่นมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานด้วยซ้ำไปในในหนังนะ แต่ว่าผลของมันความจริง มันก็ก้ำกึ่งว่ามันอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่เราเชื่อก็ได้ อันนี้แหละคือเสน่ห์ของผมก็พูดกับลูกชายว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของโลกเรา บางทีเรารู้เหมือนเรารู้ เพราะในที่สุดมันก็เอ้าไม่ใช่นี่ หรือบางทีเราคิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นี่ แต่จริงๆมันก็คือเอ้าเรารู้อยู่แล้ว มันคือเสน่ห์ บางทีเราไม่ต้องการอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบางครั้งผมก็มีความคิดเหมือนกันนะ มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากการผสมผสานระหว่างความดีไม่ดี เลวร้ายดำขาวอะไรอย่างเงี้ยมากมาย ที่พูดกันบ่อยครั้ง มันเกิดจากความผสมผสานอยู่ที่ว่าเราจะสร้างความสมดุลในความคิดการกระทำออกมาอย่างไร มันก็จะเกิดมาเป็นความจริงในในรูปแบบของเรานะ ที่เรารับได้ ฉะนั้นเราก็สร้างความเชื่อของตัวเอง การกระทำของตัวเองให้จริงจัง แล้วมันก็จะเกิดกับความจริงกับตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นความจริงสำหรับคนอื่น แล้วก็ถูกต้องสำหรับคนอื่น นะฮะทำฝึกฝนตั้งใจไปด้วยกันครับ